เริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะบอกเลยว่าช่วงนี้ใกล้กับฤดูนี้แล้วหลายคนใช้เป็นฤดู
อืม ใช่เกณฑ์ทหาร
ของการเกณฑ์ทหารนะคะลูกผู้ชายไทยทุกคนเนี่ยก็ต้องรับหน้าที่เข้าไปรายงานตัวไปลุ้นใบดำใบแดงอะไรก็ว่ากันไปค่ะ
ค่ะ ไปรายงานตัวอืม เก้าด้วยเนาะเออ
นี่แหละค่ะคนในวงการบันเทิงก็ต้องไปลุ้นกับเขาเหมือนกันนะคะสำหรับเก้า จิรายุค่ะเจ้าตัววันก่อนเนี่ยมาโปรโมทซีรีส์เรื่องล่าสุดเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐถึงประเด็นเข้าเกณฑ์ทหารนะคะที่เขาจะมีการคัดเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการปี
อืม
2564 นี้นะคะเจ้าตัวบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่รู้การติดตามข่าวกันมาเก้าเนี่ยมีการผ่อนผันมาตลอดเลยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยติดทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องเรียนปริญญาโทด้วยนะคะส่วนปีนี้เนี่ยใกล้จะถึงวันที่ต้องเข้าเกณฑ์ทหารแล้วค่ะในวันศุกร์ที่
ค่ะ อืม ค่ะ
9 เมษายนนี้นะคะเจ้าตัวบอกเลยว่าเดี๋ยวตัดสินใจหน้างานอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าจะขอเสี่ยงจับใบดำใบแดงหรือจะสมัครใจรับใช้ชาติไปเลยนะคะพอเรื่องรับใช้ชาติก็ต้องถามสิคนใกล้ตัวตอนนี้เขามีหวานใจแล้วนะ
อืม ค่ะ อืมคุณวีเนาะ
วีวิโอเลตเนี่ยจะว่ายังไงบ้างรวมไปถึงประเด็นที่หลายคนติดตามก็คือเรื่องของตัวเลขเกี่ยวกับเก้าเพราะว่าปีที่แล้วนี่นะคะทะเบียนรถของนักแสดงหนุ่มเนี่ยให้โชคมาเยอะเลยนะคะปีนี้เป็นยังไงบ้างไปฟังเก้า
อืม ค่ะ เออจำได้
จิรายุกันหน่อยค่ะ
ปีนี้ก็คงไม่ผ่อนผันแล้วครับ ก็ถ้าจับ แล้วก็โดนใบแดงก็จะเป็น1ปีครับ ส่วนถ้าสมัครเลยก็เป็น6เดือนครับถ้าที่ศึกษามานะฮะ จริงๆก็ตัดสินใจไว้คร่าวๆแล้วครับเซอร์ไพรส์ ก็คุยกันครับปกติ แต่เขาก็เข้าใจคือเขารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้เรียนรดฮะ ได้เลยครับ ไปดูเลยฮะ แต่ว่าผมไม่รับผิดชอบนะคือถ้าไปดูแล้วก็ได้เลขอะไรมา ผมไม่รู้ว่าผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ เล่นกันแต่พอดีนะฮะ
เดี๋ยว 9 เมษายนนี้ก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะแต่ว่าส่วนเรื่องตัวเลขถ้าจะจับได้เลขอะไรเนี่ยเก้าบอกผมไม่เกี่ยวนะ
ปีที่แล้วโอ้อืม ค่ะ อืม ใช่อะรอดูแล้วกันนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ